ครับเดี๋ยววันนี้จะมี การฉีดวัคซีนPfizerนะครับ ก็เลยอยากจะสอบถามกับผู้ปกครองนะครับ ในการที่วันนี้โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลนะฮะ ได้รับวัคซีนPfizerนะครับ จากกระทรวงสาธารณสุขฉีดให้กับนักเรียนนะครับ อยากสอบถามกับผู้ปกครองนะครับว่าในแนวทางและการปฏิบัติในวันนี้รู้สึก
ไม่เจ็บครับ
ไง
มันไม่เจ็บเลยครับ
อยู่ป.อะไรแล้วครับ
ม.1 ครับ
มีความรู้สึกไงฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว
ไม่มีความรู้สึกเลยเลยครับตอนฉีดมือหมอเขาเบามาก
เหรอ แล้ววันนี้พ่อกับแม่มาไหม
มาครับ
รออยู่นอกไง
ครับ
อ๋อแล้ว รู้ไหมวัคซีนเราฉีดไปยี่ห้ออะไรหรือว่าวัคซีนชื่ออะไร
จำไม่ได้
อ๋อPfizerจากสหรัฐอเมริกาเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวรออีกเข็มนึงเอ้ยแต่ผู้ชายไม่ครูไม่แน่ใจว่าจะฉีดเข็มเดียวนะแต่เราต้องรอให้หมอเขาบอกเราก่อนเนอะวันนี้แอปมีแอปหมอพร้อมมาไหม
อยากมาครับ
ไม่มีอะไรมาเลย <laughs> โอเคขอบคุณมาก
ครับ
มือเย็นเจี๊ยบเลย กลัวไหมครับ
อ๋อแต่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
เหรอบ้านอยู่ไหนคะเนี่ย เออตรงไหนคะ คุณหมอเราใหญ่
ก็สวัสดีครับเราตอนนี้ครับเป็นกลุ่มนักเรียนที่ฉีดวัคซีน แล้วเมื่อกี้อารมณ์ความรู้สึก ได้หมดไปจากเข็มยังเมื่อกี้ ยังมีความรู้สึกปวดอยู่ เดี๋ยว ถูกต้องไหมครับแต่ของผู้ชายเนี่ยจะฉีดเข็มเดียวเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเลือดว่ากล้ามเนื้อหัวใจไม่แข็งแรง ในส่วนนี้ไม่ทราบว่าทางผู้ปกครองมีลูกเป็นผู้ชายไหมครับ แปลว่าเป็นผู้หญิงล้วนอันนี้ คนเดียว ก็แปลว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องฉีดที่นี่อีก แต่เนี้ยต้องรอที่จังหวัดสุโขทัยว่าเขาจะมีการประชาสัมพันธ์ว่ายังไง นะครับแล้วก็วันนี้ก็ยินดีนะครับทางโรงเรียนก็ขอบคุณผู้ปกครองที่ ให้ความอนุเคราะห์พานักเรียนมาที่นี่นะครับก็ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ครูจะลาก่อนนะครับ ตรงเลย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลครับผมตอนนี้อยู่กับผู้ปกครองครับม.6/4 ครับวันนี้ครับผู้ปกครองเนี่ยก็พา ลูกนะครับมาฉีดวัคซีนPfizerซึ่งได้รับจากกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยนะครับแล้วก็โอกาสนี้ก็อยากจะสวัสดีครับผู้ปกครองพอดีผมสอบถามหน่อยครับผมในการที่ผู้ปกครองครับมีความไว้ใจนะครับในเรื่องของวัคซีนPfizerมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ
ห้ามขยับออกก่อนเลย เอาห้ามขยับนะ หน่อยหรือโอเคคืออย่างนี้ครับเดี๋ยว พวกเราเนี่ยจะมีการฉีดวัคซีนPfizerอยากจะสอบถามความรู้สึกนะที่เราจะได้รับPfizerในวันนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า